สวัสดีครับนักศึกษา ชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอน และวิธีการลับมีดกลึงปอกขวา ถ้านักศึกษาพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักมุมมีดกลึงปอกขวาว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง มุมเอียงคมตัดจะมีมุม สามสิบ องศา สอง มุมรวมปลายมีดจะมีมุม เก้าสิบ องศา สาม มุมหลบด้านหน้าจะมีมุม แปด องศา สี่ มุมหลบด้านข้างจะมีมุม แปด องศา ห้า มุมคายเศษจะมีมุม แปด องศา มุมของมีดกลึงปอกขวา จะมีค่ามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เรานำมากลึง มุมมีดกลึงที่นักศึกษาเห็นข้างต้น เป็นมุมมีดที่ใช้ในการกลึงเหล็กเหนียวธรรมดา ถ้านักศึกษาต้องการกลึงวัสดุชนิดอื่น ค่าของมุมจะเปลี่ยนไปตามวัสดุที่นักศึกษานำมากลึง หนึ่ง มีดกลึง สอง แว่นตานิรภัย อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบมุมมีดกลึง ใบวัดมุม หรือเกจวัดมุมมีดกลึง ขั้นตอนที่หนึ่ง รับมุมเอียงคมตัดและมุมหลบข้าง วิธีการรับมุมเอียงคมตัด ให้นักศึกษาเอียงมีดกลึงทำมุมกับหน้าล้อหิน สามสิบ องศา และทำการรับมุมหลบข้าง ด้วยการเอียงมีดกลึงให้ทำมุมกับหน้าล้อหิน แปด องศา ทำการตรวจสอบมุมเอียงคมตัด โดยการปรับใบวัดมุมไปที่ สามสิบ องศา จากนั้นทำการวัดตรวจสอบ ต่อมาทำการวัดมุมหลบข้าง ขั้นตอนที่สอง รับมุมรวมปลายมีด และรับมุมหลบด้านหน้า ในการรับมุมรวมปลายมีด ให้นักศึกษาเอียงมีดกลึงทำมุมกับหน้าล้อหิน หกสิบ องศา และทำการรับมุมหลบด้านหน้า โดยการเอียงมีดกลึงทำมุมกับหน้าล้อหิน แปด องศา วัดตรวจสอบมุมรวมปลายมีด โดยการปรับใบวัดมุมไปที่ เก้าสิบ องศา จากนั้นทำการตรวจสอบ การตรวจสอบมุมหลบด้านหน้า โดยใช้เกจวัดมุมมีดกลึง และขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้าย คือการรับมุมคาย ในการรับมุมคาย ให้นักศึกษาเอียงมีดกลึงทำมุมกับหน้าล้อหิน แปด องศา จากนั้นทำการวัดตรวจสอบ